สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ววันนี้เราจะมานำเสนอเจ้าตัวสปอตไลท์ฟิลเตอร์ F หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ สองข้าง วันนี้เราก็ทำการติดตั้งเอง ก็ติดตั้งกับตัวเจ้า NX ห้าร้อย นี่ครับ ตัว support ก็เป็นอลูมิเนียม งานดีเลยครับ งานสวย ก็ไฟต่ำจะเป็นไฟสีเหลือง ไฟสูงจะเป็นไฟสีขาว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวน็อตก็เป็นสแตนเลส สวยครับ ผมว่าลงตัวสีดำ ตัวเฟรมเป็นอลูมิเนียม ก็กันน้ำน่าจะ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ เราไปล้างอัดฉีด ล้างรถหยอดเหรียญมาแล้ว ลองฉีดน้ำใส่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไฟยังใช้งานได้ปกติ ใช้งานมา หนึ่งพันห้าร้อย กิโล ก็ยังถือว่าใช้งานปกติครับ วันนี้เราก็ติดตั้งเอง เดี๋ยวมาดูด้านสวิตช์ สวิตช์ตัวตัว support มันนะครับ เขาจะแถมมาสามแบบก็คือแบบยึดตรง อันนี้น่าจะเขาเรียกแบบยึดตรง แล้วก็แบบยึดกับหู หูกระจก แล้วก็แบบที่ใส่กับแฮนด์ แต่นี้ผมเลือกติดกับเป็นแบบ support ยึดตรง เพื่อที่จะยึดกับตัวการ์ดการ์ดแฮนด์ของเรา มันก็จะลงตัวพอดี ก็สวิตช์ก็จะมีกดอยู่สอง สองปุ่มนะครับ ถ้าเรากดด้านบนก็จะเป็นไฟสูง ไฟสูง step หนึ่ง ไฟสูง step สองก็ทั้งไฟเหลืองไฟขาวด้วยกัน แต่ถ้าเรากดปุ่มนี้ ปุ่มข้างล่าง มันก็จะเป็นการปิดไฟ หรือเรากดปุ่มตัวนี้ข้างล่างแช่ไว้ มันก็จะเป็นการเปิดไฟกระพริบ ไฟกระพริบก็จะมีอยู่สองโหมด เดี๋ยวเราจะทดลองขับขี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง จะลองเปิดไฟให้ดูครับ ก็วิธีการติดตั้งผมก็ติดไปแล้ว ก็ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็แนะนำครับวิธีการติดตั้ง มันก็จะมีอยู่นะครับ นี่ก็สีดำเราก็เข้า ขั้วลบ สีแดงเราเข้าขั้วบวก ตัวนี้จะเป็น ชุดฟิวส์มาด้วยเลย เราไม่ต้องต่อเข้ากับพวก ชุดกล่องฟิวส์ของรถ สีขาว จะต่อ ไปที่ด้านหน้า ด้านหน้าก็คือเป็น จุดต่อ เอ ซี ซี ขั้ว เอ ซี ซี ก็คือจุดที่เราใส่กับ อ่า ยู เอส บี เวลาเราเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ไฟก็จะตัดเอง เราไม่ต้องมาปิดสวิตช์กันเราลืม ปิดสวิตช์รถ ครับ ก็มีต่อสายก็มีอยู่สามเส้นที่เราต่อ ก็แนะนำครับถ้าเป็น ไฟ ถ้าเราจะมาต่อที่ เอ ซี ซี เราควรที่จะซื้อเป็น ยู เอส บี ที่เป็นซับ อ่า ยู เอส บี เสริมมาต่อก่อน แล้วเราก็ต่อสายไฟที่ขั้วขั้วบวกของตัวแจ็ค ที่เป็น ยู เอส บี ของเรา เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไป หาแจ็คมาต่อ ของ เอ ซี ซี หรือว่าเราไม่ต้องมาตัดต่อสายไฟของ เอ ซี ซี ของรถ เราก็เอาตัดต่อพ่วงจาก อุปกรณ์ข้างนอกพอ ครับ เดี๋ยว เราลองมาเปิดดูไฟกันเลย เดี๋ยวผมลองขับตอนกลางคืนให้ดูทีหนึ่งว่าการใช้งานไฟสูงต่ำ ไฟกระพริบจะเป็นแบบไหน ตอนนี้เปิดดูแสงไฟก่อน นี่ครับ ถ้าเรากดปุ่มสวิตช์ ขึ้นด้านบนจะมีไฟบอกว่าตอนนี้เรา ไฟติดอยู่นะครับ แสงจะเป็นแสงสีเหลือง ที่เป็นไฟต่ำ ไม่แยงตา แล้ว ขี่กลางคืนดีมากครับ เห็นหลุมเห็นอะไร ชัดเจน พอเราเปิด ก็จะรู้สึกตัวสปอตไลท์มันจะอุ่นๆ ไม่รู้ว่าใช้เป็นนานๆ ความร้อนสะสมจะทำให้ตัวโปรเจคเตอร์นี้เสียหรือเปล่า แต่แบ็ค พวก cover ของมันครับ เป็นอลูมิเนียม ก็น่าจะระบายความร้อนได้ดี ในระดับหนึ่ง ต่อเองก็ได้ครับ ใช้ ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะ ก็ถ้าเป็น NX ห้าร้อย ก็จะมีเปิดเบาะ เปิดเบาะ แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้หนึ่งตัว เพื่อนๆก็จับ พอขันน็อตตัวนี้ออกแล้ว เราก็ดึงสลักมุมต่างๆออก มันจะเป็นจุกเฉยๆ เพื่อนๆดึงออกมาได้เลย จุดที่สองก็จะเป็นตัวชุด แฟริ่งด้านข้าง ก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัว เพื่อนๆถอดออกแล้วเพื่อนเพื่อนก็งัดดึงออกมาได้เลย แต่มันก็จะเปิดได้ไม่เยอะ เราก็แค่เอามือสอดเข้าไปต่อสายไฟได้เลย แต่ถ้าเรามีแจ็คไอ้แจ็ค ยู เอส บี แล้วก็ต่อแจ็ค ยู เอส บี อะไรให้เรียบร้อยใส่ไปที่พร้อมกันทีเดียว เราก็จะได้ไม่เปิดแฟริ่งหลายรอบ ส่วนสายด้านใน เราก็จะเดินพาดมาอย่างนี้เลย เพื่อที่เราจะเปิด เปิดแฟริ่งแค่ด้านเดียว จะไม่เปิดหลายด้าน นี้สายด้านด้านนี้ก็จะข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็จะเดินไปด้วยกัน เราก็เปิดแค่สองตำแหน่ง ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ตอนนี้เราก็นำเจ้าสปอตไลท์ตัวนี้ไปล้างรถ ล้างอัดฉีด เราลองฉีดน้ำฉีดอะไรใส่แล้ว ก็ถือว่าใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะมาลองขับ มาครับ เราจะไปทดสอบเจ้าตัวสปอตไลท์ฟิลเตอร์ใส่ถุงมือก่อนนี่ครับ ปุ่มเปิด ลองเปิดดู มา ไฟต่ำจะเป็นแสงสีเหลือง เท่ครับเท่ เบิกเนตรเบิกเนตร มันต่ำหรือมันสูงเนี่ย เหมือนมันจะสูง เราก็ปรับได้เลยครับ มัน เวลาเราขันเราให้ตัวได้นิดนึง ปรับลงนิดนึง ปรับลงนิดนึง เวลาเราบรรทุกของหนักๆ หรือเราใช้สัมภาระเยอะ เราก็ปรับให้มันไฟมันต่ำลง ตอนนี้เห็นไหมมันเฉียง ก็ปรับลงนิดนึง นี่พอดีละ นี่ไฟสูง นี่ไฟเหลือง ขาว นี่ไฟต่ำ ไป ลองใช้ไฟดูครับ อ้าวลืม ล็อกหมวกกันน็อก สายรัดคาง ครับ สปอตไลท์ก็ ช่วยเราได้เยอะ เวลาเดินทาง กลางค่ำกลางคืน ก็จะ สำคัญมากครับกับรถที่เป็นทัวริงอย่างเรา ส่อง ยามกลางคืนเราสามารถ ออกเดินทางได้ถ้าเรา มีสปอตไลท์ส่องทางช่วย แต่ถ้าเราปิดเพื่อนๆดูเอาครับนี่ มืดตึ๊บ ยิ่งตัว รถของเรามีตัวที่ใส่ ตัวแต่งกาดไฟหน้า ยิ่งมองไม่เห็นเลย ก็แสงหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำใจเลยคนที่ใส่กาดไฟหน้านะ ที่เป็นชุดแต่งกับโรงงานมา ก็จะยิ่งมองไม่เห็นเลย ตอนนี้เราจะเปิดเปิดก็เปิด กดสวิตช์ขึ้นปุก โอ้โห มันคนละโลกกันเลย ก็ มีสามระดับครับ มีเหลืองขาว เอาไม่ใช่ มีเหลือง มีขาว แล้วก็มีเหลืองขาว เป็น สามสเต็ป ส่วนตัวชุดไฟกระพริบ ชุดไฟกระพริบ ผมจะทำให้ดู กดข้างล่างแช่ไว้ นี่ ชุดไฟกระพริบ เอาไว้ ใช้ตอนฉุกเฉิน ดูครับแสง ตอนนี้เป็น ก็เห็นหลุมเห็นอะไรชัดดีครับ นี้เรามารีวิวให้ดู เป็นแนวทางเพื่อนๆ เผื่ออยาก ซื้อใช้งาน ก็ทดลองมาแล้ว หนึ่งพัน กิโลไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร ก็ ตัวสปอตไลท์เวลาเราเปิดใช้นานๆก็จะมีความร้อน ความร้อนที่ตัวสปอตไลท์ออกมาเลย แต่ก็ตัว เฟรมเขาจะเป็นอลูมิเนียม จะทำให้ระบายความร้อนได้ดี ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหา เรา นี่ครับขับตอนกลางคืนเห็นชัดมาก กลางวันผมก็เปิดครับ เปิดไว้เป็นไฟต่ำ เราใช้ พอ อ่าเมื่อรถใหญ่เขายูเทิร์นบางทีเขาเห็นเราเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่คิดว่าเราจะมาด้วยความเร็ว ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าเรามีไฟ ที่เป็นสปอตไลท์อย่างนี้ เขาก็จะคิดว่าเราอาจจะเป็นรถใหญ่ ก็จะรอเราเพื่อตรงไปก่อน อันนี้มีรถอยู่ข้างหน้าเรายังไม่เปิด ไฟหน้าให้เพื่อนๆได้ดู เออ ไม่เปิดไฟสูงให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวใจส่องตาเขา เตรียมพร้อมออกทริปครับ ติดสปอตไลท์ แล้วแต่งบประมาณเพื่อนๆนะครับตอนไอตัว ฟิลเตอร์ F หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมได้มาที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซื้อจากร้าน ดี ซี Motor โคราช นี่ดูไฟสูงนะครับ บ๊อบ นี่ไฟสูง นี่ไฟรวม นี่ไฟต่ำ ก็ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ รีวิวบ้านๆ จากคนใช้งานจริง ก็เพื่อนๆที่ชอบก็ กดไลค์ให้หน่อยครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวเราจะทำคลิป ไปท่องเที่ยวในจุดต่างๆ ขับมอเตอร์ไซค์ที่เรารักไปท่องเที่ยว แล้วก็ เพื่อนๆที่กดติดตามแล้ว ก็อย่ายกเลิกติดตามกัน นะจ๊ะ ซ้ำนี่แหละ สวัสดีครับ